มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ช่วยเหลือเยาวชนกลุ่มเปราะบางที่เข้าถึงการแพทย์ลำบากในพื้นที่จังหวัดน่าน ที่บ้านนาก้าอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านพลตรีคณิศรอาสมะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด พร้อมด้วยพันโทสรารักษ์ชูสกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์นำชุดแพทย์เคลื่อนที่ไปร่วมกับคณะครูโรงเรียนบ้านนาก้าและผู้นำชุมชนเข้าเยี่ยมและให้บริการทางการแพทย์กับเยาวชนกลุ่มเปราะบางสามครอบครัวที่มีฐานะยากจน โดยได้ตรวจสุขภาพแจกจ่ายยายาสามัญประจำบ้านและให้คำปรึกษาปัญหาด้านสุขภาพในภาวะที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งยังได้มอบของอุปโภคบริโภคเมล็ดพันธุ์ผักปลอดภัยจากโครงการทหารพันธุ์ดีน่านเจลแอลกอฮอล์พระราชทานเครื่องนุ่มห่มชุดเครื่องนอนผ้าห่มกันหนาวอุปกรณ์การเรียนพระราชทานและทุนการศึกษา โดยที่ผ่านมามณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ได้ช่วยเหลือเยาวชนกลุ่มเปราะบางไปแล้วกว่า ยี่สิบหก ราย